ก็อยากให้มาคนที่อยู่แถวนี้นะคะ ก็อยากให้มา ซ้อมมวย ที่คนที่ไม่มีเวลาก็มาบ้างไม่มาบ้าง ก็ขอให้มาซ้อมค่ะ
ชื่อน้องฟอร์ด สุขภาพแข็งแรง ใช้เวลาบ้างให้เป็นประโยชน์
ได้ความเรียนรู้การแข็งแรง อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ต่อยมา 27 ครั้ง ชนะ 21 ครั้ง แพ้ 6 ครับ
ชนะ 60 แพ้ 40 ครับ ก็ร่างกายแข็งแรง ไม่วิ่งเข้าร้านเกมเหมือนแต่ก่อนครับ
มีกล้ามเนื้อแข็งแรง และ ช่วยไม่ไปติดยาเสพติดได้ครับ
ชกมา 21 ชนะ 14 แพ้ 7 ครับ ได้ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วก็ ทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยครับ
เขามีตั้งแต่6 ขวบถึง40 กว่า50 กว่าก็มีเนี่ยผู้ใหญ่ก็มีมันคือเราจะเน้นไม่ใช่มาเรียนแล้วไม่ต้องไปแข่ง เราจะเน้นมาเรียนให้ออกกำลังกายให้เวลาว่างมาทำประโยชน์เป็นหลัก อย่างไอ้คนที่ไปแข่งนี่คือแบบ มีพรสวรรค์ความสามารถแล้วก็สอนเพิ่มเติมขึ้นไป ครับก็คือ เรา ให้มาออกกำลังกายคืออย่างน้อย เดี๋ยวนี้สังคมโลกภัยมันก็เยอะแล้วเกมก็เยอะเวลาว่างมากเด็กก็ไปเล่นเกมให้ลูกหลานมาออกกำลังกายดีกว่ามันจะเป็นว่าต้องเป็นกีฬามวยกีฬาอะไรก็ได้คือเราออกกำลังกายไว้ ไม่ใช่ว่าต้องมาซ้อมแล้วมาชกอาชีพเอาไว้ป้องกันตัวและเรียนรู้ร่างกายก็แข็งแรงดีกว่าให้เด็กมีเวลาว่างอยู่บ้านเปล่าๆ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมและน้องๆเยาวชนเข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่งค่ะ เราจะพบกันทุกวันเสาร์เวลา 14:10 น.ถึง 15 นาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร กับดิฉันเหมือนแพรกุศลานุภาพหรือพี่แพรค่ะ ค่ะคุณผู้ชมในช่วงเวลาปิดเทอมแบบนี้นะคะ น้องๆหลาย ๆ คนก็คงจะมีกิจกรรมมากมายที่ตัวเองสนใจนะคะ แล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมนะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเกี่ยวกับศิลปะดนตรีนะคะ การออกกำลังกายต่างๆ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะไปเรียนพิเศษในด้านวิชาการใช่ไหมคะ ซึ่งกรุงเทพมหานครของเราค่ะ ก็มีศูนย์กีฬานะคะ ที่เป็นศูนย์เยาวชนมากมายแทบทุกเขตเลยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยได้เข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะใช้เวลาว่างของตัวเองในช่วงปิดเทอมเนี่ยให้เกิดประโยชน์ค่ะ และวันนี้พี่แพรก็จะพาน้องๆและเยาวชนนะคะ ไปที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ เพราะที่นี่เนี่ยมีกิจกรรมเกี่ยวกับเยาวชนเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ และวันนี้นะคะพี่แพรจะพาน้องๆไปรู้จักกับชมรมชมรมหนึ่งค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาสอนเกี่ยวกับศิลปะมวยไทยนั่นเองค่ะ น้องๆเนี่ยจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแม่ไม้มวยไทยนะคะ ที่ได้ฝึกในด้านร่างกายแล้วเนี่ยยังได้เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ ซึ่งมวยไทยนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยจะได้เป็นเหมือนทูตเผยแพร่วัฒนธรรมนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะคะที่เป็นชาวต่างชาติที่ไหนก็ตามนะคะ ก็ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อเรียนศิลปะมวยไทยที่ประเทศไทยนะคะ นับว่าเป็นศิลปะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างยิ่งเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนจะไปเจอกับน้องๆกลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พี่แพรมีสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับศิลปะมวยไทยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ประวัติความเป็นมาของมวยไทย มวยไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของคนไทยที่สืบทอดกันมานานนะคะ ทั้งเป็นการต่อสู้ป้องกันตัวและกีฬา ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในสมัยใด แต่ถือว่ามวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ของคนไทย เช่นเดียวกับกังฟูของจีน ยูโด และคาราเต้ของญี่ปุ่น และเทควันโดของเกาหลีค่ะ เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับมวยไทยได้แก่ ในสมัยอยุธยา สมเด็จพระสรรเพชญที่ 8 หรือพระเจ้าเสือ โปรดการชกมวยมากจนทรงปลอมพระองค์ มาชกมวยกับชาวบ้าน และชนะคู่ต่อสู้ถึง 3 คน ดังที่สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ระบุไว้ในหนังสือศิลปะมวยไทยว่า พระเจ้าเสือได้ปลอมแปลงพระองค์เป็นสามัญชน มาชกมวยกับนักมวยฝีมือดีของเมืองวิเศษชัยชาญ และสามารถชกชนะนักมวยเอกถึง 3 คน ได้แก่ นายกลาง หมัดตาย นายใหญ่ หมัดเหล็ก และนายเล็ก หมัดหนัก โดยทั้ง 3 คนได้รับความพ่ายแพ้อย่างบอบช้ำจากฝีมือการชกมวยไทยของพระองค์ค่ะ เมื่อพระมหากษัตริย์โปรดการชกมวยไทยเช่นนี้ทำให้มีการฝึกมวยไทยกันอย่างแพร่หลายในราชสำนักและขยายไปสู่บ้านและวัด โดยเฉพาะวัดถือเป็นแหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชามวยไทยอย่างดี เพราะขุนศึกเมื่อมีอายุมากมักบวชเป็นพระและสอนวิชาการต่อสู้ให้แก่ลูกศิษย์ที่ดี หรือมีความกตัญญูรู้คุณ โดยเฉพาะนักมวยเด่นในยุคหลังๆ ก็เกิดจากการฝึกฝนกับพระสงฆ์ในวัดแทบทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้การฝึกมวยไทยจึงแพร่หลายและขยายวงกว้างไปสู่สามัญชนมากยิ่งขึ้น ส่วนนักมวยที่มีฝีมือดีมีโอกาสเข้ารับราชการให้ก้าวหน้าได้ โดยเฉพาะการเป็นทหารในส่วนราชการที่เรียกว่านายทหารเลือก ซึ่งเป็นกรมที่ดูแลนักมวยที่มีหน้าที่พิทักษ์รักษาความปลอดภัยให้แก่พระมหากษัตริย์ ซึ่งเมื่อครั้งที่นายขนมต้มถูกจับเป็นเชลยและถูกกวาดต้อนไปอยู่ที่กรุงอังวะประเทศพม่า เมื่อพุทธศักราช 2310 พม่าได้จัดให้มีการฉลองชัยชนะในการทำสงครามกับไทย และสุกี้พระนายกองได้คัดเลือกนายขนมต้มให้ขึ้นชกกับนักมวยพม่า และนายขนมต้มสามารถชกชนะนักมวยพม่าได้ถึง 10 คน ดังที่รังสฤษดิ์บุญชลอกล่าวไว้ว่า พม่าพ่ายแพ้แก่นายขนมต้มหมดทุกคนจนทำให้พระเจ้ากรุงอังวะตรัสชมเชยว่า คนไทยถึงแม้จะไม่มีอาวุธในมือ มีเพียงมือเปล่าสองข้าง ก็ยังมีพิษสงรอบตัวค่ะ แสดงให้เห็นว่านักมวยไทยมีฝีมือเป็นที่เลื่องลือ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเป็นเจ้าเมืองตาก ได้มีทหารเอกคู่ใจที่มีความสามารถด้านมวยไทยมาก และอยู่ในชั้นแนวหน้าของนายทหารเลือก ชื่อว่านายทองดีฟันขาว หรือจ้อยชาวเมืองพิชัย ซึ่งต่อมาได้เป็นพระยาพิชัยดาบหักเจ้าเมืองพิชัยค่ะ และช่วงหน้านะคะพี่แพรจะพาน้องๆเนี่ยไปรู้จักกับน้องๆเยาวชนคนเก่ง วิธีการฝึกแม่ไม้มวยไทย แล้วก็เทคนิคต่างๆค่ะ แต่ช่วงนี้เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ